สวัสดีครับ อุสมานบินลาเดน อุสมานบินลาเดน นะครับ สวัสดีครับอบตรีนเย็ดวัว <laughs> สวัสดีครับสวัสดี สวัสดีจ้ามือกินข้าวแล้ว ไก่วัดอยู่ที่ไก่วัด สวัสดีจ้าครับ สวัสดีครับผมก้องเกียรตินะครับสวัสดีครับ ครับเอาลินนิดลินนิด นะไม่เห็นหน้าเลยไม่เห็นหน้าเลยเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับเนี่ย ผิวรีวิวพูม่าพี่บี้หน่อยนะไอวิน ไอวิน ไอวิน ไอวินวิน วันนี้พร้อมจัดหรือยังวิน ไอวิน วันนี้พร้อมจัดยัง พร้อมยังวันนี้พร้อมยังถ้าพร้อมได้บอก นะครับพี่อ้วนล้วนสุดกิโลแกน2.5นะครับกี่รอบพี่คอยคู่ตามกล่อง วันละ7 รอบลูกพี่7 รอบนะ เอาสัก7 รอบ7 รอบ โอ้โหในน้ำยาบานเลย โอ้โหน้ำยาบานเลย7 รอบสัก7 รอบนะครับ7 รอบแกน2เหรอ6 รอบ7 รอบได้อยู่นะครับแกน2แกน2.5ใช้ได้ลูกพี่ใช้ ไปใช้กับพอเดี๋ยว ใช้กับพอนะครับ นะครับสวัสดีเจรักนะครับสวัสดีนะครับเอาไอ้วินพร้อมเลยวันนี้วินมาเปิดบินในพิวทีมานะครับเทเลวายเท่าไหร่พิว2,400ครับคุณปากกระพงมีอยู่เครื่องเดียวเครื่องสุดท้ายท้ายสุด ครับเครื่องสุดท้ายมีอยู่เครื่องเดียวนะครับ2,400 บาทนะครับ2,400 บาทซื้อเทเลวายซื้อแมทแมนซื้อเอ็มเฟงดีกว่านะครับนะไปซื้อเทเลวายนะ เอาวิน นะครับ วินตัวนี้อ่ะมันจะมาพร้อมอะตอมแท้หนึ่งตัว นะมันจะมาพร้อมอะตอมแท้หนึ่งตัว อะตอมแท้เนี่ยที่พี่วุฒิจำไม่ผิดนะมันมีอยู่ร้านหนึ่งเนี่ยขาย 1,090 บาทเฉพาะอะตอมนะ 1,090 บาท อะตอมเนี่ยชื่อว่าเจ้าอะตอมเวเปอร์สตอมไลออนเป็นคอยคู่ลักษณะใส่ลวด เป็นแนวตั้งนะครับตัวนี้ใส่แบตหนึ่งก้อน ระบบจะเป็น recharging เนี่ยมันคืออะไรพี่อุ๊ดนะครับมันสามารถชาร์จไปกับตัวเครื่องได้ระบบจะตัดอัตโนมัติกรณีแบตเตอรี่มันเต็มนะครับความแรงตัวเครื่องอยู่ที่80 วัตต์ 80 วัตต์เครื่องเล่นง่ายน้ำหนักเบาจุดขายของ Puma Baby เนี่ยจะมีอยู่ที่ 1 น้ำหนักเบา 2 จ่ายไฟไว 3 อัตราการกินแบตเตอรี่ต่ำนะครับตัวนี้ดูยังไงก็ลั่นอะ ดูยังไงก็ลั่นวินนะครับวินมึงนั่งดูดตีลังกาดูดนอนดูดลั่นหมดวินครับลั่นหมดลั่นหมด ฮ่าฮ่า เอามาวิน1,290เอา นะ1,290เอาไหมครับเอาแคปพิวในรางชาร์จไปด้วยเอาไหม เอารางชาร์จไปด้วยไหมเอารางชาร์จไปด้วยสุดตัวนี้สุด ตัวนี้สุดเอารางชาร์จไปรางชาร์จด้วยลินไอ้วินมาแคปมาวินมา ไอ้วินนะครับวินมาแคปมา วันนี้พร้อมที่พูดใส่ลวดยากป่ะ ใส่ลวดเฮ้เดี๋ยววิน มึงฟังพี่อุ๊ดวินนะวิน ไม่ต้องให้ที่ร้านใส่ลวดให้ครับเพราะอะไรพี่อุ๊ด ถ้าเกิดว่าวินมึงใส่ไม่เป็นมึงมาหาพี่อุ๊ดหน้าไลฟ์สด มาหาเลยรีวิวพี่อุ๊ดก็มีถ้าเกิดว่าพี่อุ๊ดรีวิวผมไม่อยากดูพี่ผมมาหาพี่หน้าไลฟ์สดได้มาทำกันหน้าไลฟ์สดเลย เอาง่ายๆมึงได้เครื่องอะไรมึงบอกพี่อุ๊ดพี่อุ๊ดจำปากพี่อุ๊ดไว้นะต่อให้พี่อุ๊ดจะลูกค้าเยอะสักแค่ไหนถ้าเกิดมึงบอกว่าพี่อุ๊ดผมได้เครื่องแล้วพี่วินมาบอกพี่อุ๊ดเลยเดี๋ยวพี่อุ๊ดจัดการให้ทำกันแบบสดๆหน้าไลฟ์สดเลยไม่ต้องให้ที่ร้านใส่เพราะอะไรที่ร้านใส่อะโอเคนะครับเราจะได้ความสะดวกสบายแต่ว่าเราจะมีปัญหาว่าตอนที่เกิดว่าลวดมันขาดลวดมันเราจะเปลี่ยนมันจะลำบากเรานะครับง่ายๆง่ายๆตัวนี้ใส่ง่ายนะครับง่ายง่ายตัวนี้ใส่ง่ายนะครับใส่ง่าย พี่ส่งของวันนี้จะถึงประมาณวันไหนอยู่เชียงใหม่ โอ้กระตุกจัง เจ็ดโด ตายหาเลย เดี๋ยวนะครับย้ายโปรแกรมใหม่ ย้ายโปรแกรมใหม่ ไลฟ์ใหม่ครับผมนะครับดูแล้วไม่รอดไม่รอดโปรแกรมนี้น่าจะไม่รอดนะครับไม่รอดนะครับกระตุกชิบหายเลย นะเดี๋ยวผมขอย้ายโปรแกรมใหม่ก่อนแป๊บนึงนะครับแป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวแป๊บเดียวไม่ไหวนะครับ